สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับและสวัสดี เอฟ ซี ช่อง TheTooK ToYoTA ทุกท่านด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เปิดคลิปกันด้วยบรรยากาศยามเช้าเลยก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก แปดโมงเช้านะครับผมก็ วันนี้มีจะส่งรถให้กับคุณลูกค้านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพา คุณลูกค้าและ เอฟ ซี ช่องทุกท่านนะครับไปตรวจรถพร้อมกันนะฮะรถที่ผมจะพาไปตรวจรถกันวันนี้นะครับในคลิปนี้เนี่ยก็คือเจ้า Hilux Revo Smart Cab Z Edition Gear Auto นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะ สองจุดสี่ Entry นะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อย่างที่ผมเคยกล่าวไปในคลิป Z Edition นะครับว่าถ้าลูกค้าจะเล่น Z Edition เนี่ยผมแนะนำว่าเล่นเกรดรุ่น Entry ดีกว่าถามว่ารุ่น Mid มันน่าเล่นไหมมันมันก็หล่อครับมันก็ได้ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี ถูกไหมครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างไปขี่กับตัว Entry Pre-Runner ตัวยกสูงนะตัวเริ่มต้นนะ ตัวยกสูงราคามันไปขี่กันซึ่งพอราคารุ่น Mid กับ Entry อ่า Mid Mid เตี้ยกับ Entry Pre-Runner ขี่กันปุ๊บ ลูกค้าไปเล่น Entry เพราะว่าหนึ่งคือ ออปชันมันบางบางอย่างมันค่อนข้างครบกว่าแล้วก็ ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปแต่งล้อด้วยนะครับใช้เดิมๆได้เลยแล้วก็ใน คันนี้ลูกค้าผมนะครับ ก็ดูคลิปผมนี่แหละแล้วก็ ทำตามคำแนะนำครับก็เล่นเป็นตัว Entry ตัวเริ่มต้นดีกว่าประหยัดงบเน้นใช้งานนะครับแล้วก็ เปลี่ยนล้อตกแต่งนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผมไป
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I
เอาละครับ ทีนี้ผมก็มาอยู่กับรถของคุณลูกค้าที่เตรียมจะส่งมอบกันวันนี้นะฮะ ก็เป็นตัว Hilux Revo นะครับ Smart Cab Z Edition เกรดรุ่น Entry Gear Auto นะครับ ราคาค่าตัวของรถรุ่นนี้นะฮะ อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวแบบคันนี้นะครับ สีขาวราคาจะลดลงไป เจ็ดพัน บาท เท่ากับว่าราคารถจะเหลืออยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาชมรถของคุณลูกค้าแล้วผมก็ถือโอกาสเป็นการตรวจรถก่อนส่งมอบไปในตัวเลยนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของบริเวณด้านหน้ากันก่อนนะฮะ ในส่วนบริเวณด้านหน้า ด้านหน้าก็ผมติดตั้งอุปกรณ์ก็คือเสริมในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นของแท้ของ Toyota นะครับผมนี่ เป็นไฟตัดหมอกเลยนะครับผม แล้วก็อ่าแต่ว่าไฟตัวนี้ยังเป็นไฟหน้าแบบธรรมดานะ ยังไม่ใช่อ่าโปรเจคเตอร์นะครับ จะไม่เหมือนรุ่น Mid เกรดรุ่น Mid เนี่ยเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี มาแล้ว แต่ว่ารุ่น Entry ยังเป็นโคม multi-reflector นะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับผม ยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าตัวไฟตัดหมอกหน้าที่ผมติดตั้งให้เนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่สวยงามนะฮะ ครบๆกันไป ในส่วนของบริเวณตัว กระจังหน้ากระจังหน้าชิ้นงานก็เช่นเคยครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วก็คือชิ้นงานสีดำเงา แล้วก็ตัวคิ้วขอบอะไรพวกนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะฮะ ดูหน้าตรง บอกได้เลยยังหล่อเลยนะครับ อ่าหล่อๆกันไปคันนี้ แล้วก็คันนี้นะครับผมได้ทำการแถมล้อให้กับคุณลูกค้าไปนะครับนี่อ่ะ อย่างที่ผมเคยรีวิวในรุ่น Z Edition นะครับ รุ่นนี้คือถ้าออกเนี่ยลูกค้าต้องเปลี่ยนล้อ ไม่เปลี่ยนล้อไม่ได้นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนล้อเนี่ยล้อมันหุบซุ้ม นะครับ ด้วยความที่ว่ารถเนี่ยมันเป็นโป่งแบบ wide body มาแล้วนะครับ ตัวถังค่อนข้างใหญ่ทีเนี้ยล้อเดิมโรงงานเนี่ยเป็นล้อแบบสเปคแบบหน้าแคบนะครับ พอล้อเดิมโรงงานเนี่ยถ้าเรามองมุมด้านข้างเราจะเห็นเลยว่า ล้อมันหุบซุ้มนะครับ มันหลบเข้าไปในซุ้มค่อนข้างเยอะนะครับ อารมณ์เหมือนคนตัวใหญ่ขาลีบเอาง่ายๆ เพราะฉะนั้น Z Edition เนี่ยต้องเปลี่ยนล้อนะครับ คันนี้ผมก็เลยจัดการแถมล้อให้กับคุณลูกค้าไปนะครับ เป็นล้อสไตล์ อ่าห้าก้านนะห้าก้านสีดำก็ ปัดขอบนะครับ ก็ถือว่าลายนิยมละกันลายนี้ผมเห็นใส่กันหลายคัน นะครับ แล้วก็ผมมองว่าล้อลายนี้มันค่อนข้างเข้ากับรถสีขาวนะฮะค่อนข้างเข้ากัน แล้วก็คันนี้เนี่ย ยางนะครับ ยางใช้เป็นยางยี่ห้อดีเซนตินะนี่ เป็นยางดีเซนติแล้วก็สเปคยางเนี่ยอยู่ที่ สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด เพราะว่าลูกค้าท่านนี้นะครับ ขอมาเลย Request มาเลยนะครับว่า ขอเป็นแก้มยาง ห้ ห้า รถพยาบาลวิ่งผ่าน <laughs> อ่าเป็นแก้มยางห้าห้านะครับเพราะอยากจะ ให้แก้มมันค่อนข้างหนาหน่อยอยากจะซับแรงสะเทือนหน่อยไม่อยากใช้แก้มยางห้าสิบเพราะว่าลูกค้ากังวลว่ายางแก้มห้าสิบอาจจะบางไปแล้วลูกค้าท่านนี้คือสเปคคือคือไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มแล้วขับเดิมๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ คือผมมองว่าข้อดีอย่างหนึ่งที่เราใช้แก้มยางห้าห้าคือเนี่ยถ้าให้ผมดูถอยมากหน่อย เนี่ยล้อมันค่อนข้างอิ่มซุ้มพอดีนะเนี่ยมันเต็มซุ้มพอดีไม่ต้องไปโหลดเลย นะครับเท่าที่ดูเนี่ยไม่ต้องไปโหลดเลยแล้วก็ตัวสเปคล้อแม็กนะครับหน้าล้อหน้าเนี่ยกว้าง เก้าจุดห้า นะครับล้อหลังเนี่ยกว้าง สิบจุดห้า นิ้วนะครับเก้าครึ่งหน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งอ่าจำง่ายๆนะครับผมสเปคยางก็คือเหมือนกันนะเป็นยางดีเซนติ ก็ซิล่าลายยางค่อนข้างสวยเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูลายยาง อ่ะให้ดูลายยาง ลายยางค่อนข้างสวยนะอ่าเป็นแนววัยรุ่นนะครับผม ก็ถือว่าเนี่ย ข้อดีของ Z Edition คือพอใส่สเปคล้อยางที่มันค่อนข้างหน้ากว้างนะครับ เนี่ยผมให้ดูเลยล้อไม่ล้นซุ้ม นี่ผมให้ดู เนี่ยครับ เนี่ยไม่ล้นซุ้มเลย นี่ผมตั้งแบบ มุมถ่ายตรงๆเลยนะเนี่ย ไม่ล้นซุ้มอ่าหมดกังวลได้เลยครับว่าไปแต่งล้อเปลี่ยนล้อมาเนี่ยล้อลายสวยๆบางทีสเปคค่อนข้างหน้ากว้างนะครับ พอไปใส่รถที่ตัวถังไม่ได้มีโป่งเนี่ย มันก็จะล้นซุ้มแล้วก็จะโดนพี่ตำรวจนะครับขอทักทายนิดนึง <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ล้อถือว่าโอเคลงตัว ในส่วนของเรื่องฟิล์มนะครับฟิล์มคันนี้ก็ติดตั้งเป็นของ ลามิน่านะครับผมอ่าลามิน่ารุ่นเซรามิกวันนะสเปค คันนี้เนี่ยลูกค้าติดบานหน้าบานหลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ผมให้ดู นี่ขนาดด้านข้าง หกสิบ ผมยังว่าค่อนข้างทึบนะเออยังถือว่าทึบนะถ้ามองจากด้านนอกก็ถือว่ายังมีความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็นี่บานหน้า สี่สิบ เนี่ยผมให้ดู บานหน้า สี่สิบ ผมว่าก็ยังยังเข้มอยู่นะอ่าให้ดูบานหลัง เนี่ย บานหลัง สี่สิบ นะครับ เพราะลูกค้าท่านนี้อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม แต่ก็ยังวัยรุ่นอยู่ <laughs> ยังวัยรุ่นอยู่เพราะฉะนั้นฟิล์มเนี่ยก็เลยขอที่แบบว่าเน้นใช้งานง่ายๆนิดนึง ก็เลยจัดสเปคหน้าหลัง สี่สิบ ด้านข้าง หกสิบ ก็ถือว่าโอเคครับสเปคฟิล์มค่อนข้างโอเคแล้วก็ติดตั้งกันศาสตร์ไปให้คุณลูกค้านะครับก็งานก็ติดตั้งออกมาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ผมก็เพิ่มให้กับคุณลูกค้าไปก็คือตัวเบ้า เนี่ย เบ้าตัวกรอบรองคือถ้าใส่ตัวเต็มอะผมว่ามันดูเทอะทะไปผมว่าแบบนี้มันดูโอเคดีนะเนี่ย ดูลงตัวดี นะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้ สำหรับ รถคันนี้แต่งออกมาไม่ต้องแต่งอะไรเยอะครับ ผมว่าค่อนข้างสวยนะค่อนข้างลงตัว คือถ้าลูกค้าไม่ได้เน้นบรรทุกเนี่ย ลูกค้าที่แบบสไตล์สายแบบขับใช้งานปกติทั่วไปนะครับแนะนำนะ ไปจัดสเปคเนี่ยอ่าหน้าน่าจะอาจเดิมๆก็ได้แต่หลังเนี่ยไปโหลดหลังลงสักนิ้วสองนิ้วจัดทรงให้มัน สวยๆหล่อๆหน่อยนะครับอันนี้ท้ายมันยังโด่งอยู่เพราะว่าท้ายมันเบานะครับเพราะตามสไตล์รถกระบะเนี่ยเขาต้องให้ท้ายท้ายมันเชิดเพราะว่าเขาเผื่อในเรื่องของการบรรทุกนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่ ออกรถไปเนี่ยเน้นขับใช้งานส่วนบุคคลไม่ค่อยบรรทุกหนักอะไรมากมายนะครับอยากจะทรงสวยๆหล่อๆเนี่ยเปลี่ยนล้อเสร็จปุ๊บแนะนำนะโหลดหลังลงสักนิ้วสองนิ้ว ผมว่ากำลังดีนะฮะอ่า แล้วก็คันนี้ คันนี้อันที่จริงอ่ะผมสั่งไอ้ตัวนี้ไปแล้วแถมให้กับคุณลูกค้าก็คือตัวกล้องมองหลังแต่ว่าของมันยังไม่เข้าอย่างที่ผมบอกครับว่าตั้งแต่ อ่า ตัวรุ่น Entry ที่ผมจัดโปรตัวยกสูงอ่ะนะครับจัดโปรแถมกล้อง นะครับซึ่งกล้องแท้ของ Toyota ข้อดีก็คือว่ามันมาเป็นพร้อมพร้อมเซตของเขาเลยก็คือตัวตัวเบ้าฝาปิดเลย แล้วก็เวลาใส่เนี่ยตัวกล้องอยู่ตรงนี้เหมือนกับพวกรุ่นมิดรุ่นไฮอะไรพวกนี้ครับตัวรุ่นท็อปๆพวกนี้ที่มีกล้องมองหลังมาให้เดี๋ยวรอของเข้าเดี๋ยวของเข้าก็จะมาติดตั้งอีกทีนะครับ อ่ะกระบะ liner ติดตั้งเรียบร้อยก็หูเช่นเคยครับเป็นแบบพรีเมียมนี่ หูล็อกเป็นแบบพรีเมียมนะหูยึดเวลาผูกเชือกผูกอะไรเนี่ยก็เป็นแบบพรีเมียม ครับ อ่ะ ภายใน ภายในก็ไม่มีอะไรมากรถคันนี้ก็คือเน้นใช้งาน นะครับเดิมๆ ก็คือ เบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับเนี่ยเบาะผ้า สไตล์เดิมๆเลยนะครับเน้นใช้งาน Entry เนี่ยเป็นรถรุ่นที่เน้นใช้งานนะครับ เครื่องเสียงจอสัมผัสมีมาให้แล้วรองรับพวกอ่า Apple CarPlay Android Auto อะไรพวกนี้รองรับนะครับผมเนี่ย อ่า ก็เหลือเดี๋ยวแค่ติดกล้องมองหลังเพิ่มแค่นั้นเองก็พร้อมใช้งานเลยคันนี้ แล้วก็เบาะแคปใส่ให้เรียบร้อยนะครับอ่าใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งของรถคันนี้เพราะว่า เราจัดการแถมล้อหลักๆรถคันนี้นะครับที่แถมให้กับคุณลูกค้าไปก็มีพวกประกันภัยชั้นหนึ่งพรบแถมล้อนะครับแล้วก็พวกฟิล์ม ไฟตัดหมอกกล้องมองหลังนะครับกันสาดข้างเบาะแคปอะไรพวกนี้นะครับก็ เราก็ได้แถมให้กับคุณลูกค้าไป อ่าก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถคันนี้ก็เตรียมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าในวันนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้ามารับรถเนี่ยประมาณสักช่วงเที่ยงๆนะครับเพราะลูกค้ามีเลิกเนี่ยเที่ยงห้าสิบเก้านาที แต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ต้องบอกว่ารถคันนี้ ลูกค้าดาวค่อนข้างเยอะนิดนึงลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาตัวรถนะครับผ่อนที่สี่ปีสี่สิบแปดงวดนะครับแล้วลูกค้ามีสำเนารถคันเก่าที่อายุเกินสองปีมาแนบตอนซื้อรถแล้วก็จ่ายงวดแรกในวันรับรถดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถคันนี้ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามมาได้นะ ดาวรู้สึกว่าจะดาวอยู่ประมาณเงินดาวอยู่ประมาณสักแสนแสนหกแสนเจ็ดนะใช้เงินรถอยู่ประมาณนี้แสนหกแสนเจ็ดประมาณตีสักแสนเจ็ดอ่าโดยประมาณนะครับ แล้วก็ ผ่อนสี่ปีงวดละประมาณ หมื่นหมื่นหนึ่งพันถ้าตีไปเลขกลมๆก็หนึ่งหมื่นสองพันแต่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหลักร้อยนะครับไม่เยอะ นะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของเซลตุ๊กนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ ไลน์ ไอ ดี ที ดับเบิลยู โอ เค แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับคุณลูกค้าติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะฮะ ก็ ถ้าท่านใดที่ทักไลน์มาแล้วนะครับผมอาจจะตอบช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าวันๆหนึ่งลูกค้าทักมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเซลตุ๊กทักเองตอบเองนะครับ ส่งข้อมูลรายละเอียดเองพิมพ์เองทั้งหมดนะครับทำคนเดียวเอาง่ายๆไม่มีทีมงานช่วยนะ <laughs> ถ้าเกิดล่าช้ายังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ก็ดำเนินรายการมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะครับยังไงขอขอบคุณคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับยังไงฝากคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเซลตุ๊กด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเซลตุ๊กนะครับเดอะตุ๊กโตโยต้าก็ ผู้ติดตามก็เยอะขึ้นลูกค้าก็ทักมาเยอะขึ้นก็ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ เซลล์คนนี้ไม่คิดว่าจะมีลูกค้าติดตามพอสมควรนะแต่ก็ไม่ไม่ได้เยอะมากหรอกครับตอนนี้ติดตามอยู่ประมาณหมื่น ประมาณหมื่นคนง่ายๆก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีลูกค้าชื่นชอบในการทำคลิปในการรีวิวในการแนะนำให้ข้อมูลนะครับกับคุณลูกค้าก็ถือว่า อ่าแค่นี้ก็ผมก็มีความสุขแล้วนะครับในการทำคลิปก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็เซลตุ๊กจะทยอยทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะก็มีรถรุ่นใหม่ๆเปิดตัวของ Toyota แล้วก็ไฮไลท์จะไปอยู่ช่วงปลายเดือนนะตัว Veloz รถครอบครัวขนาดเล็กเจ็ดที่นั่งก็เดี๋ยวมารอดูสเปคและรายละเอียดและราคากันว่าถึงวันเปิดตัวแล้วสเปคมีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเซลตุ๊กทำคลิปเจ้า Veloz อ่าให้ชมกันอีกทีนะครับยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ อ่ะก่อนจบคลิป ขอมาเจอหน้ากันหน่อย <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เตรียมส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าประมาณสักช่วงบ่ายๆนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวเอกสารอ่าเตรียมให้กับคุณลูกค้ามาเซ็นรับรถในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ เอาละครับ ได้เวลาเลิกของลูกค้าแล้ว เตรียมออกรถครับผม เที่ยง ห้าสิบเก้า ทีตามเลิกเลย Z Edition หล่อๆนะครับผม โอเคครับ บีบแตรสามทีเอาเลิกเอาชัยครับ หล่อมาก อย่างหล่อเลย เปลี่ยนล้อหล่อๆกันไปนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ ด้วยความห่วงใยจากเซลล์ตุ๊กโตโยต้าสวัสดีครับผม หล่อจริง Z Edition สนใจทักมาได้นะครับ ไปก่อนครับผม